คุณกำลังมองหาร้านขายเกมแท้อยู่ใช่หรือไม่ ผมขอแนะนำร้านขายเกมแท้ที่ไม่ว่าจะเป็นเกมมาใหม่ เกมลดราคา หรือ Steam Wallet ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Keytrue ร้านขายเกมแท้รูปแบบดิจิตอลซื้อง่ายได้ชัวร์รู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอะไรล่ะครับ หันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะครับ ครับผมก็มาต่อกับ Assassin's Creed 1 นะครับผมเกือบพูด2แล้วไอสัตว์ <laughs> ก็มาต่อกับ part ที่ 2 เลยก็คือ Memory Box ที่ 2 นะครับผม กูรู้แล้วครับไอสัตว์นี่แป๊บนึงดิ ก็มาเริ่ม Memory Block ที่ 2 นะครับผมรู้สึกจะมี DNA 2 แถวนะ น่าจะเป็น 2 เป้าหมายหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าเป็น DNA เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็กดเลือกไปก่อนดูทีละอันนะ
Time to start the program again.
มันกดเลือกได้ไหม อ๋อได้ อันนี้น่าจะเป็นรูปมือ อันนี้รูปต่อย รูปหมัดนะครับ อันนี้ รูปสัญลักษณ์เรานะครับผม อันนี้ก็ อ๋อ รู้สึกจะเป็นคนละบล็อกกัน น่าจะเป็นคนละด่านนะครับผม งั้นเอาไอ้บล็อก4บล็อกนี้ก่อน เอาให้เสร็จก่อนนะครับ
Whenever you're ready, just select the memory you'd like to visit.
กูรู้แล้วครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ โอเคครับ ไปเลย รู้สึกมันจะรอไม่ได้แล้ว มันอยากได้ความทรงจำกับเราจะตัวสั่นนะ <laughs> ครับผม
Sprint to lose your enemies and jump through merchant stands to avoid the crowd.
ก็เหมือนเดิม ครับขออภัยเรื่องแปลไม่ค่อยได้ เนื่องจากไม่มีซับนะครับผม ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรกันเนาะ ครับผม โหลดนานนะ มาแล้วครับ โอเค แอลแตงเราจะเป็นยังไงบ้างครับ เนื่องจาก part ที่แล้วโดนแทงไป รู้สึกว่าจะถูกปลดอาวุธออกหมดเลยนะครับ เป็นการลงโทษที่ทำพลาดนะครับผม
You saw what I wanted you to see. And then you slept
รู้สึกว่าอาจารย์ของเราเนี่ยจะให้ภารกิจให้เราไปแก้ตัวนะครับ
Awake.
แก้ตัวที่สิ่งที่เราทำผิดพลาดไปนะ ครับผมงั้น
To what end?
part นี้ก็ขอตั้งชื่อว่า
What it is the assassin fight for?
ทดแทน สิ่งที่ทำพลาดไปนะครับผมประมาณนี้อาจจะยาวไปสักนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผม
Peace. In all things. In all
มันคิดชื่อตอนดีวันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ผม
Not enough to end the violence one man commits upon another.
ก็โอ เคครับ
It refers to peace within as well.
คุยอะไรกันเราก็ไม่รู้แหละ นะ เหมือนเดิมครับจะ
Have one without the other.
ตัดไปให้บางช่วงนะครับ ผมจะได้ไม่ยืดยาดเนื่องจากเกมนี้ยืดยาดตรง
So it is said. So it is.
cutscene ที่ไม่ สามารถกดข้ามได้นะครับ
You, my son, have profound inner peace.
ผม น่าจะทำระบบแบบว่า กดข้าม
Manifests in ugly ways.
ได้อะไรแบบนี้นะครับผม
You are arrogant and overconfident.
ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลยอะไร แบบนี้ทำไมต้องทำร้ายกันด้วย
Were you not the one to say that nothing is true and everything is permitted?
ไม่ใช่ไรสัตว์ นะ
You do not understand The true meaning of the phrase, my child.
ก็คุยกันต่อไปนะครับผม
It does not grant you the freedom to do as you wish.
อาจารย์ก็จะเดิน ไปเดินมา ด่าเราว่า
Knowledge meant to guide your senses.
ทำไมวัน นี้แกแต่งชุดขาวเพราะแกต้องแต่งชุดดำ
It expects a wisdom you clearly lack.
เหมือนฉันสิ ฝีมือ แกก็ดี
Then what is to become of me?
นะอะไรอย่างงี้
I should kill you for the pain you brought upon us.
ทุย มันใช่เหรอวะ
Malik thinks it only fair. Your life in
ครับผมก็จากที่พยายามฟังแล้วจริงๆนะครับผม ก็คือประมาณแบบว่า หัวหน้าเราเนี่ยรู้มาว่าในเมืองเนี้ยมีคนทรยศอยู่นะครับผม แต่ไม่บอกเราว่าเป็นใครเหมือนพยายามแบบว่าให้เราไปหาข้อมูลเอาจาก3ที่นะครับผม ก็น่าจะเป็น quest 3 quest หลักๆในการทำเพื่อหาเป้าหมายนั่นแหละครับ ก็จากที่เห็นข้างซ้ายเนี่ย เหมือนว่าเราจะ lost ทุกอย่างเลยนะครับ ทั้ง ability ทั้ง weapon ก็คือทั้งความสามารถและอาวุธนะครับผม จะถูกปลดออกไปทุกอย่าง เราไม่มีความสามารถอะไรทั้งนั้น เลือดก็จะเหลือแค่4หลอดเท่านั้นนะครับผม เนื่องจากไม่มี ability และอาวุธ1ชิ้นก็สักชิ้นก็ไม่มี มีแต่หมัดอย่างเดียวนะครับผม
Safety and peace, Altair.
You're in my way.
เจอเพื่อนนะครับ
Yes, Al Mualim has asked that I assist you,
เหมือนเพื่อน พยายามจะแอบบอกเรานะครับว่าให้ ทำยังไง
remind you how it is we hunt our prey.
I know how it works.
Be that as it may,
ฉันรู้ว่างาน ฉันคืออะไร
we have no desire to disobey.
แกไม่ต้องมาเสือก
Then be quick.
The Assassins have many tools at their disposal.
นะ รู้ ไหม ฉัน
Yes, yes. We can eavesdrop, we can pickpocket, or we can use violence to intimidate.
ฝี มือดีนะจะบอกให้ ไม่ใช่ฝีที่มือนะ
Good, you remember.
So you'd have me walk amongst the others and learn what I can about the traitor?
นายจำ ได้เหรอ
Yes, begin by going to the village market.
ฉันรู้ว่าอะไรเกี่ยวกับ
That's where we first spotted the traitor.
คนทรยศ
You know who it is?
Perhaps.
นาย
Then give me a name and let's be done with it.
รู้เหรอว่าใคร
That's not the way it works.
เดี๋ยวฉันก็รู้เองนะ
Now go. And remember,
โอเคงั้นไปเถอะ ฉันไม่ขวางแกแล้วก่อนที่แกจะมาฆ่าฉันนะ
begin your search in the village market.
<laughs> ไปได้มั่วมากไอสัตว์นะ นี่ครับก็ขึ้นมาแล้วรูปปาก รูปหน้า แล้วก็รูปคลื่น เหมือนพูดอะเหมือนสัญลักษณ์พูดอะครับ ให้เราไปแอบฟังเหรอ ไม่รู้ว่าไปตรงจุดนั้นเดี๋ยวก็รู้เองครับ ครับผม ก็อีกประมาณ100เมตร โอ้ยสัตว์ ทางดีๆก็ไม่ไป กูเนี่ยนะครับผม โอ้ยเฮียเฮียเลือดลดแน่นอนไอสัตว์ โห 2ขีด กูไม่ได้จะโดด <laughs> กูจะดูว่าทางมันสูงไหมอะไรอย่างงี้ เอ้ยห่า มึงก็หน่วงไปนะ ปุ่มเนี่ย อ๋อ มันขึ้นมาให้เอง ดีเว้ย เลือดขึ้นมาให้เองครับ โอ้ ดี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  อย่างงี้ก็ดีครับ รู้สึกว่าตรงที่มีนกเกาะอย่างเงี้ย เหมือนเราจะโดดลงกองฟางข้างล่างได้นะครับ เหมือนพยายามจะบอกว่าข้างล่างมีกองฟางอยู่ มึงโดดได้อะไรอย่างงี้ นี่ไง อ๋อ E F E F drop E F drop ใช่ไหม น่าจะไป น่าจะ ear drop มากกว่านะ Sit on the nearby bench คือนั่งใกล้ๆ นั่งตรงมานั่งใกล้ๆ แล้วก็ล็อกเป้าหมาย เป้าหมายคือตรงนั้นใช่ไหม แล้วก็กด E เพื่อเริ่มทำการแอบฟัง โอเคครับ ล็อกเป้าหมายกด F listen กด E ใช่ไหม อ๋อ โอเค อ๋อ แอบฟังนั่นเอง จริงด้วย โอ้โห ความสามารถการได้ยินมึงนี่ไกลมากนะเอาแต่
I can't. Masun did not act alone.
พูดอะไรกันไม่รู้แหละครับ รู้แต่ว่าแอบฟังอ่ะ
What makes you say this?
ความสามารถการได้ยินมึงสูงมากเอาแต่
The basket weaver carries them for him. That's no reason to stay silent. Ah, but the weaver delivered him a letter.
ครับผมก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี
I suspect it held the order to
ก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดีครับ
Then speak to the weaver.
ถ้ามีซับสักนิดนึงกูจะไม่ว่าเลยครับเอาจริง
Disappeared, hiding for fear of being dragged into this.
ครับ
Probably inside one of his own baskets.
ครับ ได้ quest แรกมาแล้วก็คือ Find the Basket Weaver หาคนขายตะกร้าใช่ไหม ภารกิจต่อไปหาคนขายตะกร้า อันนี้เป็นรูปมือแล้วนะครับ รูปมือนี้ทำอะไร เดาว่าน่าเป็นล้วงกระเป๋านะครับ ใช่ไหม นี่เรามีวิธีเกรียนแบบนี้ด้วยเหรอ ล้วงกระเป๋านะครับ โอเค ดี ดีเยี่ยมเลย นั่น กูว่าแล้ว ล้วงกระเป๋าจริงด้วยครับ <laughs> Pickpocket Lock into target to start pickpocket ครับผม ก็ล็อกเป้าเหมือนเดิม ล็อกเป้าหมายนะครับ แล้วเราก็แกล้งทำเป็นฟังแอบฟังอยู่ใกล้ๆนะครับผม
Everything in the attack and have no place to
เธอขายฉันไม่ได้เหรอ ตะกร้าพวกนี้ฉันชอบมากเลยนะ
Right now. I'm busy.
Is this about the letter?
ผมกำลังยุ่งเนี่ย
What letter?
The letter you received when I got here.
โอ้พ่อค้ามึงไม่มีจรรยาบรรณเลยนะครับ
Talking about? Listen,
ผู้หญิงก็จะมาซื้อตะกร้ามึงก็ไม่ขายเขานะ บอกยุ่งอยู่ ยุ่งอยู่นี่มึงเก็บอะไรไว้ครับ เก็บข้อมูลไว้ในกระเป๋าใช่ไหมนั่นไง แล้วกูก็ต้องมาล้วงจากของมึงนะครับ โอเค Pickpocket in low profile กดและค้าง shift อ๋อ กด shift ค้างเพื่อล้วงนะครับ พยายามไปให้ใกล้ที่สุดอย่าทำตัวให้สงสัยแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บล้วงมา เดี๋ยวมึงเอาไปล้วงตอนไหนวะ เอาหาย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  <laughs> โอ้ยเฮียท่าหามากไอ้สัตว์เราก็เดินมาแบบไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยนะครับผม อ่ะ อันสุดท้ายรูปเป็นรูปหมัด อันนี้ต่อยแน่นอน น่าจะต่อยนะครับ เหมือนประมาณแบบว่าไม่ยอมบอกดีๆ จนเราต้องลงไม้ลงมืออะไรแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปทางลัดนะครับ ทางลัดลัดที่เฮียเลย <laughs> แบบไอ้สัตว์ เสียวตกแทนมากอะไรแบบนี้ครับผม ไปทางลัดแม่งเลย แล้วก็มีทางขึ้น ใช่ใช่มีทางขึ้นอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 นั่นมันธงใช่ไหม ไม่ได้ครับพลาดสายตาไม่ได้ มาซิยา flag นะครับ1ถึง1/20แสดงว่าในเมืองนี้มี 20 ธงนะครับผม โอเคครับ 20 ธงนะ กูได้มาธงหนึ่งแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราเล่น อุ้ยเฮียเฮียเฮียเกือบทิ้งตัวเลย กลางวงทหารเลยนั่นน่ะ โอ้โห ถึงจะเป็นทหารฝ่ายเราแต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับผม มันอาจจะชักดาบมาฟันเราก็ได้อะไรแบบนี้ อ๋อ Interrogation
A traitor!
Please press F to activate the interrogation mission นะครับผม interrogation นี่น่าจะแปลว่าคนเค้นข้อมูลนะครับผม เค้นข้อมูลด้วยการลงไม้ลงมืออะไรแบบนี้
Give up your wicked ways.
เราก็จะทำการสวดมนต์อยู่ใกล้แล้วก็แอบฟังสักหน่อยอะไรแบบนี้
See through his lies.
ไม่ส่งมาแล้วมาแล้ว เราต้องถอยห่างเข้าไว้ครับ อย่าทำให้มันสงสัยโดยเด็ดขาด เราสามารถกดออกล็อกก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็แบบให้เดินไปใกล้เพื่อให้ง่ายต่อการเดิน เพื่อให้ง่ายต่อระบบการเดินครับ แบบว่าไม่อะไรมากมายอะไรแบบนี้ครับผม เพราะว่าถ้าล็อกแล้วเนี่ยอาจจะทำให้การเดินเราแบบยุ่งยากได้นะครับผม มันก็ยุ่งยากกว่ากันเท่าไหร่ล็อกนะ ต้องตามเขาไปนะครับ จนกว่าเขาจะไปที่ที่รับสายตาคน แล้วก็ต่อยเขาจนกว่าเขาจะพูดนะครับผม ต้องใช้วิธีนี้แหละนะ กับพวกปากแข็งนะครับผม ผมว่าตรงนั้นแหละ รับตาสุดแล้ว มันเข้าแน่นอนนะครับ เอามาเลย เอามาเลยตรงนี้แหละ มึงมากับกูนี่ มา มวยคู่เอกเขาวันนี้ มวยไทยเจ็ดสี เอาเลยครับ แหมไอสัตว์รับตาคนมีคนยืนดูด้วยเฮีย ครับ เนี่ย แค่เนี้ย พอแล้ว ฉันยอมแล้ว
Speak quickly, then.
ฉันยอมแล้ว
I've no interest in your games.
จะพูดไหม
Why did you betray us? And who do you serve?
นายทรยศเราทำไม
We serve the Templars. You should too. Their cause is just.
We?
แหมจะตายแล้วยังเก่งอยู่นะครับ บอกประมาณว่า ฉันเข้าข้างเทมพลา
Asked me to open the gate.
นายก็ด้วยแหละอะไรเงี้ย
You betrayed us.
ครับผม
We, who called you brother and kept you safe from harm.
เรา บอกว่าเราควร จะ
I did what I believed was right.
ทรยศงั้นเหรออะไรเงี้ย
And if you must kill me for it,
นี่มึงพูดมาได้ไงอ่ะ มึงอยู่เมืองนี้นะ
not afraid.
รู้ไหมหัวหน้ากูเนี่ยให้ เมืองให้มึง
Your fate is not for me to decide.
อยู่นะ
It's Al-Mualim who will judge.
แล้วมึงจะมาทรยศอย่างนี้ ไม่ได้ครับ ต้องพากลับไปที่ปราสาทครับอย่างนี้
You stand accused of betraying our brotherhood
นั่นไง <laughs> เป็นอย่างที่กูพูด จริงๆไอ้สัตว์
and opening the way for our enemies. How do you answer to these charges?
พา มาซัน มาที่อัลมูฮา ริมอัลมูฮาริมนี่ชื่อหัวหน้า
I deny nothing.
เรานะครับผม
I'm proud of what I did. My only regret
นายรู้เหรอว่าฉัน ทำอะไรอ่ะ
is that they failed.
รู้ไหมสิ่งที่ นายทำเนี่ยมันผิดนะ
I offer you a chance to repent.
ไม่รู้ว่าผิดไหมนะครับกูไปได้แค่นี้แหละไอ้สัตว์
Renounce the evil in your heart.
It is not evil in my heart,
มีกริป มีกริปต้อง
but truth.
มีกริปต้อง คลิกครับ
I will not repent.
ไม่กลัวด้วยครับแหม
Then you will die.
ปากแข็งเนาะ เจอแทงซะ คนทรยศต้องเจออย่างงี้ครับ
You did well, Altair,
นายทำดีมาก เอาแต่อ้าว
and have earned the right to carry a blade once more.
เอารางวัลนี่ ไป ได้มาแล้วครับ อาวุธชิ้นแรก ดาบนะครับ ผม
What will become of the one who helped them?
ลองซอสนั่นเอง นะครับ
It remains to be seen. Some do ill out of ignorance or fear.
ภารกิจของนายไม่หมดแค่นี้ หรอก
These men can be saved.
Others suffer from corrupted winds,
ผมว่ามีอีกแล้วครับแน่นอน เพราะว่าที่ดูเมื่อ
the land's poisoned and twisted.
กี้มัน
These men must be destroyed.
มีอีกบล็อก หนึ่งบล็อกใหญ่ๆเลยอันนั้นน่าจะเป็น quest ใหญ่แล้วนะครับ ผม
Soon enough, we'll know what sort of man Jamal is.
ก็ เอาเป็นว่าถ้าคุยกัน
Passed your test then.
เสร็จเนี่ยเดี๋ยวขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม
What now?
Oh, my child,
เพราะว่าเกรงว่าคลิปจะยาวเพราะ ว่า
we've only just begun.
ไปเมืองเมืองหนึ่งในการ สังหาร
I wrote here a list.
เป้าหมายเนี่ย
9 names.
ยาวเหี้ยๆครับจะบอกเลยนะครับผม
9 men who need to die.
อาจจะต้องแยก part นะครับผม
They are plague bringers, war makers.
อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ
Their power and influence corrupts the land and ensures the Crusades continue.
รู้สึกว่าได้สารมาจากไหนเนี่ยแหละครับ
You will find them.
นายต้องต่อสู้กับพวกมัน
Kill them.
พวกเท มพลาเนี่ย
In doing so, you'll sow the seeds of peace,
ครับผม ต้องค้นหาแล้วก็ฆ่า
both for the region
แล้วก็ต่อสู้กับพวกเขานะครับผม
and for yourself. In this way, you might be redeemed.
พวกเทมพลาเนี่ยนะ
9 lives in exchange for mine.
A most generous offer, I think. Have you any questions?
มีคำถามไหม
Only where I may begin.
Very well. Ride for Damas. Seek out the black market merchant named Tamir. Let him be the first to fall.
อ๋อ ให้ชื่อเป้าหมายมาแล้วนะครับผม รู้สึกจะเป็น เจ้าของตลาดหรือว่าอะไร
Be sure to visit the city's assassin when you arrive.
สักอย่างหนึ่งเนี่ยชื่อทาเมียนะครับผม
I'll dispatch a bird to inform the Rafiq of your arrival.
อยู่ที่เมืองดามัสคัสนะ ครับผม โดย
Speak with him.
หัวหน้าเราอมู ฮาริมเนี่ยจะส่งนกพิราบสื่อสารไปที่เมืองนั้นนะครับผม
You'll find he has much to offer.
If you believe it best.
ให้ assassin ที่ดูแลสมาคมลับอยู่แถวนั้นน่ะ
I do.
รู้นะครับผม
Besides, you cannot begin your mission without his consent.
แล้วเราก็ต้อง
What nonsense is this?
เป็นคนทำภารกิจ นี้แน่นอนอยู่แล้วครับ
I don't need his permission.
เรา เป็นพระเอกเราก็ต้องทำใช่
It's a waste of time.
ไหม
It's the price you pay for the mistakes you
ตาม ฟอร์มเกมแนวนี้ครับ พระเอกแม่งทำทุกอย่างจริงๆครับไม่
You answer not only to me,
ต่างจากเกม Call of Duty เลยนะครับอีจ่าโฟ
but all the Brotherhood as well.
ลี่ ลามิเลสมา ทำไอ้นู่น
So be it.
มาทำไอ้นี่ โอ้ตายแล้วครับ
Take your equipment and go.
เป็นพระเอกนี่ <laughs> ลำบากทุกอย่างนะครับผม
You are not yet lost to us.
โอเคครับก็ ตามฟอร์มครับ อ้าว ขีดเพิ่มมาหนึ่งครับ อ๋อ ไม่ได้ชิ้นนี้ไม่ได้ครับ ต้องได้ครับผม กูว่าแล้ว ต้องให้นี่มาด้วยแน่นอนครับ Hidden Blade นะครับ อาวุธประจำกาย Assassin เลยนะครับผม ตอนนี้ Hidden Blade Hidden Blade เลข2นะครับผม ซอสก็เลข3นะครับผม ดาบเลข3 Hidden Blade เลข2นะครับผม โอเค ไหนขอทดสอบตัว E หน่อยสิ ตัว E ตัว E คือสายตาอินทรีอาจจะดูมัวๆนิดนึงครับ แต่ทำให้เห็นภารกิจได้ง่ายนะครับผม สีฟ้านี่คือ ally ally นี่เพื่อนร่วมทีมนะครับผม ออกมา แน่นอนครับ ได้อาวุธชิ้นใหม่แล้วก็ต้องมาฝึกใช่ไหม
Altair, it seems my students do not fully understand how it is you wield the blade.
เอาแต่ รู้สึกว่า นักเรียนของฉัน เนี่ย ต้องการฝึกนิด หน่อยนะ
Perhaps you could show them what you know.
มาดูกันซิว่าอะไรที่นายควรจะรู้บ้าง คือกูก็สู้เป็นนะ แต่มึงจะฝึกกูอะ กูก็เอาซะหน่อยก็ได้อะ ทำอะไร คลิกขวาเพื่อ คลิกขวาเพื่อป้องกันการโจมตีใช่ไหม combo Q กดศูนย์รัวๆศูนย์นี่คือคลิกซ้ายใช่ไหม อ๋อ ไม่ต้องรัวมากครับ ให้เป็นจังหวะนะครับผม ให้เป็นจังหวะนะครับ อ๋อ ประมาณอย่างนี้ โอเคครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเคครับ อีกทีหนึ่งอีกทีนึงใช่ไหม โอเคครับ 3 รอบ จัดไป
All should fight.
แหม เป็นแต่รอบแรกเลยนะครับ <laughs> ก็ดีนะแบบนี้ โอเคครับ จบ tutorial
You must be busy.
หนึ่งอย่างไปแล้วครับผม
I understand. Don't toss your weapons around so carelessly.
ใช้ดาบไปแล้วครับ ใช้ดาบไปแล้วครับ โอ เค
You won't often get a second chance to strike.
ครับผม เมืองแรกที่เราจะไปนะ เดี๋ยวเดินไปถึงประตูหน้าเมือง เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปนะครับผม ขอเวลาวิ่งแป๊บ <laughs> 4x100 ไปเลยอะไรแบบนี้ครับผม
What a fool.
เลี้ยว มีเลี้ยวครับ มีเลี้ยว เอาละครับ โค้งสุดท้าย จะถึงหรือไม่ เดี๋ยวกูขอไปก่อน <laughs> ขอแทรกแถวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเราทุย ตรงนั้นมีกองฟางครับ กูต้องไปทางลัดครับ ไม่ได้ โอ้ยเฮียโคตรแหลกเลย <laughs> ตอนโดดนี่โคตรแหลกเลยสัตว์เนี่ย ครับผม ต้องไปตรงนู้น ต้องไปตึกนู้น ครับผม อย่างนี้แหละ แล้วก็ทางลัดอีกหนึ่งครับผม โอเค อาศัยกองฟางเนี่ยเป็นทางลัดนะครับผม โอเคครับ นั่นไง กูเห็นประตูหน้าเมืองแล้วครับ ท้าทหารเราสู้หน่อยไหม <laughs> อย่าดีกว่าครับ ทำลายเพื่อนไม่ดี แน่นอนครับ ต้องมีม้า ไปต่างเมืองนี้ต้องมีม้าครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปถึงประตูก่อนนะครับผม กอลอฟนี่วิ่งสุดตีนนะครับ <laughs> ไปได้เฮี้ยมากอีกอะ กดคลิกขวาแล้ว spacebar แล้วเดินหน้าค้างไว้นี่จะเป็นการวิ่งแบบไม่คิดชีวิตของม้านะครับ horse jump ก็โดดไปเลยนะครับผม ก็วิ่งไปตรงที่มีสิ่งกีดขวางก็จะโดดให้โดยอัตโนมัตินะครับผม เกมนี้ระบบอัตโนมัติทำได้ดีมากนะครับผม โดดครับผม อย่างนั้นอยู่แล้ว save วิ่งแล้วครับ แล้วก็จะออกประตูหน้าเมืองในเร็วๆนี้ใช่ไหม นั่นไง กูเจอประตูแล้วครับ โอเคครับ ก็ ถึงประตูหน้าเมืองแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ตอนหน้าไปสังหารทาเมียกันนะครับผม สำหรับตอนนี้ครับ ShockHunter บ๊ายบาย